สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Super Smash Bros. Ultimate ขอกระซิบหน่อย เล่นแบบออนไลน์ จะมีคนเล่นไหมเนี่ย เอาตัวไหนดี เอาโซล่าไปดูบ้างนะครับ มา วันนี้เราจะไปเล่นออนไลน์กันนะครับ อ้าวเจอห้องแล้วด้วยความไว สู้แบบ ตัวต่อตัวนะครับ รอบที่หนึ่ง เริ่มต้น เจอกับอีก โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย ไปเลย มาทางนี้ มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยไม่โดน เป็นไงอะ อยากเล่นมาก เจอโซละหน่อยเป็นไงเอ้ยโอ้โห ที น้ำแข็งไปไฟไฟ ไฟไฟ หวงสว่าน เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยโอ้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ออกไปเลยเรา รอบนี้แพ้ไปแล้วนะฮะ ตกรอบไปแล้ว ไม่ได้เข้าชิงเลย ไม่ถนัดด้วยนะตัวนี้ผมอะ แต่ก็ได้ สปิริตมานะครับออกดีกว่าเดี๋ยวเราจะไป เข้าใหม่ เลือกตัวละคร เอาตัวละครไหนดี ตัวละครที่ถนัดก็ จะเป็น เซฟิรอสนะ แต่ไม่เป็นไร ลองเลือกตัวละครหลากหลายให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะได้ไม่เบื่อไม่ซ้ำ ตอนนี้กำลังค้นหาห้องอยู่นะ มีแมวมาด้วย ถ้าดีใจ ตอนนี้ใกล้จะเจอห้องแล้วนะครับ โจ๊กเกอร์จาก Persona 5 นะครับ ตัวนี้เจอห้องแล้ว โอ้โหเราคู่แรกเลย ดวลกันแบบ1 ต่อ 1ด้วย มา รอบที่1เตรียมตัว พ่นไฟใส่ พ่นไฟใส่เหรอ พ่นไฟใส่ เฮ้ยเอาล่วง ลงไปเอง สมาร์ทไป เอ้ย เฮ้ย เกาะไว้ได้ เฮ้ย 146แล้ว เกาะไว้ได้ เฮ้ย เดี๋ยวจะโดนเอง ดีนะที่เกี่ยวไว้ได้ เกี่ยวไว้ได้ โอ้โห โดนไปเลย game over ตกรอบอีกแล้ว โจ๊กเกอร์แพ้ไปแล้วนะครับ สงสัยเราจะต้องเอา ตัวที่ ถนัดมาแล้วซะมั้งเนี่ย ออกจากเกมนะครับ แล้วก็ เข้ามาใหม่ เลือกตัวละคร ไอล่า ตัวละครยังมี DLC ที่ผมยังไม่ซื้ออีกหลายตัวเลยนะครับ เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนร่างได้สองร่าง เตรียมตัว เจอหาห้องเจอแล้ว อ๋อเราไปอยู่คู่หลังนู่นเลย รอบที่หนึ่ง เราจะเข้าไปถึงรอบไหนเนี่ย ยังไม่ถึง รอบไหนเลย อืม 102แล้ว115แล้ว ไปหนึ่งทีสแมัชไป เปลี่ยนตัวบ้าง ไฟฟาดไป ฟาดไป ไม่โดนเนี่ยโดนแล้ว โอ้โหเฮ้ยเราโดน 1-1แล้ว เนี่ยไป เข้ารอบแล้วจะเข้าถึงรอบไหน มา เรามาลุ้นกัน รอคู่ต่อไปนะครับ ฝั่งนู้นโซล่าชนะนะครับโอ้โหเจออิซาเบล จะเข้าชิงถ้วยหรือเปล่าหรือจะตกรอบแค่4คนสุดท้าย มาลุ้นกันครับ เกม Super Smash Bros นะครับเกมนี้สามารถออนไลน์ เจอกันได้ ทั่วโลกเลยนะครับ หาเล่นได้เฉพาะเครื่อง Nintendo Switch เท่านั้นนะครับ เกมนี้ ตัวละครเยอะมากเฮ้ยเหมือนจะแหลกหรือเปล่า เหมือนจะแหลกใช่เลย เฮ้ยทำไมมันแหลกได้ แสดงว่าอยู่ไกลจากต่างประเทศ มีแหลกด้วย สมาร์ทไป เฮ้ย โอ้ยโดนล่ม ไปไกลๆ ไปไหนไปไหน ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน มีแหลกด้วย แหลกจริงๆด้วย เน็ตช้า ไม่น่าเชื่อว่า Super Smash Bros. จะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ เราสู้กันแบบอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ยล่วงไหมเนี่ยล่วงไหมเนี่ยล่วงไหมเนี่ย ล่วง เอา ไม่น่าเชื่อว่า อินเทอร์เน็ตจะทำให้ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น สู้กันแบบช้าๆแบบนี้เหรอ 98 แล้ว มาดิมาดิมาดิ เสียอรรถรสในการเล่นหมดเลย เอาไป จะบินไปไหนเนี่ยจะบินหนีไปไหนเนี่ย จะบินหนีไปไหนเนี่ยไปซะ ไปซะ น่าจะไปตั้งนานแล้ว ได้เข้าชิงนะครับ สรุปแล้ว ได้เข้าไปชิงถ้วยนะครับแบบ ตะกุกตะกัก ตะกักตะแกก มาดูว่าเราจะเจอกับใคร เจอโซล่ารอบสุดท้ายด้วย เจอกับตัวละครโซล่า มา ไม่ได้อยู่กับที่เลยอะ โอ้โห อือหือ อือหือ โอ้โห ตัวนี้ไอคนนี้เก่ง ไอคนนี้เก่งจริง มันเก่งของมันจริงๆ ไปสแมัชเท่ากันแล้ว เฮ้ย เอ้า เราล่วงเอง ปะโถเว้ย ไอ้เจ้าโซระมันชนะไปเลยนะฮะ รอบนี้อ่ะเอาเป็นว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะ จะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปเก็บอะไร ไปแล้วครับ สวัสดีครับ